วันนี้ก่อนที่จะไปโรงพยาบาลนะครับพรุ่งนี้ถึงไปขอนแก่นนะหมอนัดไปออกจากนี่ประมาณสักตี 3แต่วันนี้ประมาณ 3 ทุ่มครึ่งนะฮะเราจะมาชั่งน้ำหนักอัปเดตน้ำหนักกันว่าจะหนักเท่าไหร่นี่อยู่นะเซเว่นนะอุ้ยเดี๋ยวหนักถอดนาฬิกาก่อนเดี๋ยวหนัก
เอามา
ถอดเข็มขัดนั่นบ่วะอ่ะฝากแม่ฝากแม่ถอดยังอีกถอดเสื้อน้ำมานี่
ถอดเสื้อ
ถอดส่งน้ำอยู่
ส่งก็หนักไปแล้ว
มาดูกันนะ
เขาดีใจแตกด้วยกัน
เฮ้ยอย่าว่าของสั่นเถอะ
เขาลงคือยิงโกง
ฮะรุ่นเพื่อน
เห็นเหล็กอยู่ห้องเอาเห็นเหล็กอยู่
อืม
ลงอีก
โลหนึ่งลง
15.2คือบ่มีเพลงให้เต้นวะ
เนาะ
เอาก็มากินเนี่ยดื้อ
ตึงๆซะมัน
หยอดไหมติล่ะ
เบิดแล้วมีบาทเดียว พกมาบาทเดียว
อยากกิน10 บาทเลย
เบิดแล้วไปอัปเดตน้ำหนักวันนี้นะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปหาหมอเดี๋ยวจะมาได้อัปเดตอีกว่าจะได้คุณหมอกลับบ้านไหมเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไปบ๊ายบาย